สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกแล้วในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างพามาดูมอเตอร์ค่ะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีเช็คมอเตอร์ วันนี้เราจะมาชมวิธีเช็คมอเตอร์เสียมอเตอร์ไม่มีกำลังเช็คยังไง ดูตรงไหนและเราไม่มีเครื่องมือเราสามารถเช็คได้ไหมฟังจากเสียงเอาได้ไหมเดี๋ยวช่างทองจะอธิบายให้ฟังนะคะ คลิปนี้ไม่ยาวค่ะทุกคน ตอนนี้เสียบไฟแล้ว
เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะ
นะคะ เสียบไฟกับมอเตอร์เข้าไปแล้ว แล้วก็
วัดแอมป์นะ ตัวนี้กินที่ 3.8 แอมป์นะครับ
ตอนนี้กินที่ 3.8 แอมป์นะคะ
เดี๋ยวเรามาวัด
เราไปวัดคาปากันค่ะ
ตัวคาปา กินที่ 1.6 เนาะ
คาปากินที่ 1.6 นะคะ
แสดงว่ามันไม่ balance กันนะครับตัวนี้
แสดงว่ามันไม่ balance กันค่ะ ช่างทองบอกนะคะ ก็คือ
จริงๆสตาร์ทมันต้องกิน ขึ้นใกล้เคียงกับ run นะครับ
ต่อตรงนี้คือ run นะคะ
ตอนนี้กิน 4 แอมป์แล้วนะครับมอเตอร์ก็เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะ
มอเตอร์เริ่มอ่อนกำลังลงแล้ว จากตอนแรกก็จะดังแบบว่าเหมือนมีกำลังถูกไหม แล้วก็ค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงแล้วนะคะ ฟังจากเสียงมอเตอร์ด้วยก็ได้ นะคะ ตอนนี้นะ จริงๆสองอย่างนี้ต้อง balance กันทั้งสตาร์ททั้ง run แต่ว่าห่างกันเยอะ
เพราะว่าตอนนี้ run กินที่ 4 แอมป์นะครับ
เนี่ยตอนนี้ run กินที่ 4 แอมป์แล้ว
แต่สตาร์ทกินที่ 1.6 นะครับแสดงว่าตัวนี้เสื่อมนะครับ
สตาร์ทกินที่ 1.6
หมดกำลังแล้วครับ
หมดกำลังแล้วค่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราให้ฟังเสียงด้วยเลยเห็นไหมคะ ปิดแล้วค่ะ เพราะว่าปลั๊กไฟของที่ร้านจะเป็นแบบเบรกเกอร์นะคะ
ครับผม
คือเสียบแล้วใช้เบรกเกอร์เปิดนะ
เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนคาปาตัวใหม่เข้าไปแล้วก็จะทดลองให้ทุกคนดูนะคะว่า ใช่ไหม ใช่อย่างที่เราสันนิษฐานไหม
นี่นะครับคาปา
เดี๋ยวค่ะ ช้าๆค่ะ เดี๋ยวยัง นี่ค่ะคาปาตัวใหม่นะคะ อันนี้ช่างทองเปลี่ยนเข้าไปเลย ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะติดตั้งตัวใหม่เข้าไป แต่ตอนนี้ช่างทองจะลองแบบ สดๆให้ชมกันก่อนนะคะ แต่ถ้าเราทำงานจริงๆ เราก็จะเอาตัวใหม่เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปตรงนี้ แต่ว่าเขาไม่มีน็อตช่างทองก็จะต้องไปดัดแปลงอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะทำให้ทุกคนดูก่อนว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวใหม่แล้ว เราจะแก้ปัญหามอเตอร์ไม่มีกำลังได้ไหมนะคะ ส่วนมอเตอร์ตัวนี้ เรามีคลิปพันนะคะ รอดูค่ะ ตอนนี้เราอาจจะลงคลิปตัวคาปานี้ไปก่อนนะคะทุกคน นะคะ ให้ดูวิธีเช็คแต่มอเตอร์น่ะ มอเตอร์พันใหม่แล้วค่ะ ใช้ได้ไม่มีปัญหา ค่ะ แต่วันนี้เราจะมาสอนวิธีเช็คคาปากันค่ะ นะดูคลิปนี้เข้าใจเลยค่ะว่า มอเตอร์ไม่มีกำลังเพราะอะไรแล้วก็เปลี่ยนยังไงใส่ยังไงคาปาที่เท่าไหร่ ค่ะนี่คือช่างทองทำให้ดูนะคะเปลี่ยนให้ดูแบบสดๆนะคะดูการทำงานนะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสตาร์ทจากที่ลมมันมีอยู่ในถังต่อจากเมื่อกี้เลยเนาะ
เราจะต่อจากเมื่อกี้เลยนะคะที่จากที่ลมมีอยู่ในถังบ้างบางส่วนแล้วนะคะ เสียงดังเสียงของมอเตอร์ก็ต่างกันนะคะทุกคน
นี่กินที่ 3.9 นะครับ
นี่กินที่ 3.9 ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวเราไปดูคาปา
นี่กินที่ 2.4 นะครับ
2.4 2.3 เห็นไหมคะทุกคน ต่างกันนะคะต่างกันกับเมื่อกี้นะแล้วก็รอบมอเตอร์ก็จะไม่ตกนะคะกำลังก็ไม่อ่อนเพราะเราเปลี่ยนคาปาไปแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ วิธีเช็คนะคะเช็คง่ายๆค่ะ
แล้วเราก็รอให้มันตัดนะครับ
เดี๋ยวเรามารอให้มอเตอร์ตัดเลยนะคะ รอดูด้วยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน กินที่ 22มอเตอร์ตัดแล้วค่ะ
ตัด
ใช้ได้แล้วนะคะใช้งานได้แล้วค่ะ นะคะ ก็คือเราแค่เปลี่ยนคาปานะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมมาจนจบคลิปแต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะช่างทองเข้ามาตอบทุกคลิปนะคะช่างทองร้องกินเที่ยวก็คือช่างทอง ช่างเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นช่างทองร้องกินเที่ยวมาตอบบ้างเมียช่างมาตอบบ้างนะคะทุกคน ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่สนใจนะคะฝากช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเราค่ะสวัสดีจ้า